สิ่งที่คุณมีความสุขจากการซื้อครูคะซื้อแล้วมันมีความสุขอะซื้อมีครอบครองเพื่อให้สังคมยอมรับในวงจรนี้ คุณพึงพอใจที่สายตาของผู้อื่นคำชื่นชมของผู้อื่นคำเยินยอของผู้อื่น ที่เขาเห็นคุณกับข้าวของเหล่านั้นที่คุณเก็บสะสมไว้ เพื่อจะปรนเปรอตัวเองในวงจรตรงนี้ เป็นวงจรความคิดอีกความคิดหนึ่งที่คุณสร้างขึ้นมา แต่ตัวตนที่แท้จริงคุณยังอยู่ตรงนี้ค่ะ มันยังอยู่กับปัจจุบันตรงนี้แหละ คุณได้แต่เพียงหนีมัน คุณก็เลยหล่อเลี้ยงวงจรใหม่แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นวงจรความคิดในอนาคต สิ่งเหล่านี้ข้าวของเหล่านี้ไม่เคยได้กลบรูรั่ว ในสิ่งที่คุณขาดหรือคุณบกพร่องได้จริงๆสักทีถ้าเกิดว่าคุณเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ย มันใช่อ่ะฉันมีความคิดแบบเนี้ยหล่อเลี้ยงอยู่ และสิ่งที่มันเป็นความทุกข์หรือความเจ็บปวดจริงๆในปัจจุบันจริงๆมันไม่เคยกลบ ได้เสียทีแสดงว่าคุณเริ่มเข้าใจละคุณเริ่มตระหนักรู้ละเป็น consciousness เป็นการตระหนักรู้ที่คุณเริ่มเห็นแผนผังความคิดของคุณละความเป็นวงจรจอมปลอมที่คุณหล่อเลี้ยง ตัวตนของคุณ ทั้งข้าวของในอดีตที่คุณก็ไม่ยอมทิ้งเพราะคุณยังคิดว่ามันจะหล่อเลี้ยงตัวตนจอมปลอมของคุณได้อยู่ หรือข้าวของในอนาคตที่คุณจะซื้อใหม่ซื้อใหม่มาเรื่อยๆเพราะแรงขับเคลื่อนข้างในความเครียดหรือความกดดันอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องออกไปทำกิจกรรมแบบนี้เป็นระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของจิตไร้สำนึกของคุณค่ะทางเดียวของคุณที่คุณจะแก้ไขได้จริงๆก็คือคุณต้องตัดวงจรตรงนี้ไปค่ะและกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้การที่คุณจะออกจากวงจรความคิดเดิมๆเป็นระบบ อัตโนมัติเนี่ยแล้วกลับมาเผชิญกับความจริงตรงหน้าเนี่ย มันไม่ง่ายเนาะมันต้องมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างมันต้องมีแรงขับเคลื่อนอะไรบางอย่างที่เราต้องการที่จะย้ายจากวงจรตรงนี้ให้ได้มาอยู่กับปัจจุบันให้ได้เนี่ยวิชาจัดบ้านจัดบ้านเปลี่ยนชีวิตคือวิชาที่จะนำพาคุณให้หลุดจากวงจรนี้เพื่อมาเข้าสู่ปัจจุบัน เป็นกระบวนการ practice เป็นกระบวนการฝึกค่ะคุณไม่สามารถที่จะทำมันได้ในครั้งแรกมันต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งด้วยกับความเข้าใจของตัวเองนะใครคิดว่าอยากจะหลุดจากวงจรตรงนี้แล้วอยากจะเข้าใจแล้วอยากจะฝึกเปลี่ยนนิสัยใหม่มาเรียนคอร์สจัดบ้านจัดใจกับครูนะคะครูทำต่อเนื่อง 21 วันเพราะอยากให้คุณได้จัดระเบียบความคิดเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนระบบอัตโนมัติในร่างกายใหม่เราต้องการที่จะหลุดจากวงจรการกักตุนข้าวของอย่างถาวรเราต้องหลุดออกมาให้ได้นะคะซึ่งวันสองวันมันอาจจะไม่หลุดนะคะครูถึงให้คุณเรียนรู้ต่อเนื่อง 21 วันจัดบ้านจัดใจทั้งหมดมูลค่าที่คุณจะได้รับคือ 49,900 บาทนะคะแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงในราคา 8,999 บาทนะคุณจะได้รับเป็นชุดน้ำมันหอมระเหยที่ใช้กับบ้านแล้วก็ใช้ปรับพลังงานในตัวคุณนี่คือสิ่งที่ครูจะมอบให้เป็นของขวัญให้กับคุณค่ะ